สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดอยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับเพราะเราคือผู้เชี่ยวชาญฟอร์ดนะครับวันนี้ครับบอยนำรถยนต์ตัว Cab XLS นะครับมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับต้องบอกว่าตัว XLS คันนี้จะเป็นโมเดลปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็จะมีระบบเพิ่มเข้ามาอ่ะเราไปดูกันว่าคันนี้ครับมีการตกแต่งเพิ่มเติมแล้วก็มีอุปกรณ์เพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับเชิญรับชมครับ ตัว Cab XLS นะครับคันนี้จะเป็นตัวเกียร์ออโต้นะคันนี้นะครับมีการตกแต่งเพิ่มเติมก็คือตัวของ กระจังหน้านะครับจะเป็นกระจังหน้าที่ เปลี่ยนมาใหม่นะครับเป็นกระจังหน้าของตัววิกเตอร์นะครับรุ่นของวิกเตอร์เขานะครับก็จะมีไฟ แอล อี ดี สี่เหลี่ยมนะครับแบบนี้นะแล้วก็ไฟวิ่งกลางวันนะครับตัว C สีขาวนะครับแบบนี้ตัวกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี สามจุดสีเหลืองแบบนี้นะครับ อ่ามีไฟตัดหมอกด้านหน้าให้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวไฟหน้าเนี่ยจะเป็นตัว แอล อี ดี เนี่ยยังมีในส่วนของไฟระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับแล้วก็ตัวรถเนี่ยต้องบอกว่า คันนี้นะครับทำการตกแต่งกล้องสามร้อยหกสิบองศาเพิ่มเติมมาให้นะครับ อ่ามีกล้องสามร้อยหกสิบองศาด้วยเดี๋ยวพาดูด้านในนะอ่าสำหรับคันนี้นะครับอ่ามาดูในส่วนของด้านข้างกันต่อนะครับด้านข้างนะครับใส่คิ้วล้อขนาดหกนิ้วสีดำนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ ในส่วนของ ล้อแม็กนะครับล้อแม็กอันนี้ทำการเป็นใหม่นะครับเป็นยางซูแม็กนะครับยาง all terrain นะครับล้อแม็กจะเป็นแม็กสีดำนะครับ ซีรีส์ยางเนี่ยอยู่ที่สองเจ็ดห้านะครับ ซีรีส์ยางนะครับอยู่ที่สองหกห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปดนะครับตัวที่นะครับอ่ายางนะครับเป็นยางซูแม็กนะ all terrain นะครับสองหก อ่าสองหกห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปดนะครับอ่าแม็กสีดำแบบนี้เลยนะครับ ตัวล้อแม็กอ่า สามารถเลือกลายได้ด้วยนะนะครับ อ่าแล้วมาดูด้านข้างกันต่อนะครับด้านข้างเนี่ยจะมีในส่วนของกล้องนะครับที่อยู่ อยู่ตรงนี้นะครับที่ตั้งเพิ่มนะอันนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่ของ ศูนย์นะครับเป็นซัพพลายเออร์ตั้งเพิ่มนะครับก็ลูกค้าอยากได้ในส่วนของกล้องสามร้อยหกสิบองศาก็จะมีตรงนี้ติดตั้งเพิ่มให้นะครับ แล้วก็ตัวของกันสาดสี่ชิ้นครับฟิล์มเซรามิกนะครับความเข้มลูกค้าเลือกได้นะเบ้ากรองมือเปิดสีดำนะครับติดตั้งเพิ่มนะครับแล้วก็ด้านท้ายนะครับก็จะมีส่วนของตัว ฝาปิดถังน้ำมันกันรอยนะครับแล้วก็ด้านท้ายจะมีที่เหยียบนะครับอ่าเข้าไฟท้ายนะครับแล้วก็ในส่วนของกล้องนะครับ อ่ามองท้าย ที่เหยียบด้านท้ายขึ้นนะรุ่น XLS นะครับอ่ะเดี๋ยวดูด้านในกันนะ ในถ้าลูกค้าเนี่ยกำลังมองหารถแคปอยู่นะเกียร์ออโต้ใช้งานนะครับคันนี้ก็ อ่าเดี๋ยวเรามีโปรด้วยรถ หนึ่งแสน บาทอ่านะครับ ตัวแคปนะครับนี่เปิดได้นะครับก็จะกว้างแบบนี้เลยนะครับคันนี้ก็ทำการเปลี่ยนเบาะหนังให้กับลูกค้าด้วยนะครับอ่าเป็นเบาะหนังให้นะครับแล้วก็เบาะหนังก็จะเป็นเบาะหนังสีดำเดินได้สีดำนะครับ แล้วก็นี่ครับติดตั้งที่เบาะนะครับก็จะเป็น ตัวกล้องนะครับสามร้อยหกสิบองศานะครับก็มีความชัดคุณภาพสูงนะตัวรถปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็จะมีระบบ Auto Start Stop นะครับเพิ่มเข้ามานะโหมดการขับขี่นะครับมีให้สี่โหมดนะช่องเสียบ ยู เอส บี Type A Type C นะครับหน้าจอนะครับสิบนิ้วนะครับแล้วก็ตัวของ อ่า ตัวควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของในส่วนของ ไฟหน้านะครับปรับสูงต่ำได้นะครับนี่แบบนี้เลยนะ อันนี้คือในส่วนของ ภายนอกและภายในนะครับก็บอกว่าถ้าลูกค้าครับที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นกับบอยได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หก สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปดนะครับหรือ add ไอ ดี ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับวันนี้ไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้บอยด้วยนะวันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ